ก็สวัสดีครับวันนี้นะอยู่กับผมนะครับโรแอกนะครับผม วันนี้ไม่ได้จะมาสอนตีบอสนะครับแต่ว่าวันนี้จะมา บอกเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับ คนที่เริ่มเล่นใหม่นะครับวันนี้เอาไว้สำหรับคนที่แบบเริ่มเล่นเกม Monster ใหม่นะครับแล้วแบบอยาก มันต้องเวลไวก่อนนะ คือเทคนิคนี้จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อเวลเราไวเกินไปนะครับ เช่นผมตอนผมมาเล่นใหม่ๆแล้วเวลผม มันไปไกลแล้วฟังก์ชันมันเวลมันเกินฟังก์ชันอะแต่มันยังไม่ถึงเวลาฟังก์ชันเปิดนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนนะครับเทคนิคการ หาฮอคลักนะครับแบบสายฟรีได้แบบคุ้มๆนะฮะอันนี้คือผมไม่ได้เติมไม่ได้อะไรแล้วนะครับมันก็เลยมีแค่นี้นะครับแต่ว่าตอนช่วงเริ่มแรกใช่ไหมฟังก์ชันฮอคลักอะมันจะเปิดเมื่อมัน เซิร์ฟเปิดได้20 หรือ25 วันนี่แหละนะครับแต่ภายใน 20 ถึง 25 วันนั่นนะ เวลเราอาจจะเกินแล้วนะสำหรับบางคนนะครับบางคนอาจจะยังไม่เกินหรอกนะฮะบางคนฟังก์ชันเปิดแล้วก็ยังลงไม่ได้ก็มีนะครับแต่ใครที่เวลเกินแล้วอย่างเช่นผมเนี่ย คือแล้วมันยังลงไม่ได้ใช่ไหม แต่มันมีวิธีลงนะครับมันมีวิธีลงอยู่มันมีวิธีบั๊กลงนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูนะครับด่าน มันจะเป็นด่านยามอาราคาวะนะครับ ซึ่งเนี่ย การที่เราจะหาฮอคลักเนี่ยเราต้องลงด่านยามเนี่ยเรียกสั้นว่าด่านยามเนี่ย ตั้งแต่ silver 1ขึ้นไปนะครับแต่พวกนี้ไม่ได้นะครับบอลเนี่ยไม่ได้ต้องลงตั้งแต่ silver 1ทุย silver 1คือในช่วงที่ฟังก์ชันมันยังไม่เปิดประมาณ20วันแรกนะฮะ คือเราจะลงได้แต่บอล2แต่ว่าบางทีอ่ะเราลงได้แต่บอล2อ่ะมันเปิดแค่นี้ใช่ไหมแต่เวลเราอ่ะเกินโชคชะตาไปแล้วเราคือเวลเราพร้อมที่จะลง silver 1 silver 2แล้วแต่ว่าเรามันยังไม่เปิดมันยังล็อกอยู่เนี่ยมันลงได้นะครับ วิธีลงนะครับง่ายๆเลยนะฮะ ก็คือ ให้เซิร์ฟเวอร์อื่นนะครับในโลกข้ามเนี่ย ใครก็ได้นะครับเป็นคนสร้างตี้นะครับผมเป็นคนสร้างปาร์ตี้ให้เรานะครับเรา ก็มาประกาศหาคนแบกยาม silver 1 silver 2ซึ่งมันมีคนพร้อมที่จะแบกเราอยู่แล้วนะครับ มันมีคนพร้อมที่จะพาเราลงอยู่แล้วนะครับเพราะว่าคนอื่นที่เขา ช่วยลงยามเนี่ยเขาก็ได้ผลประโยชน์เหมือนกันนะครับเช่นเหรียญเช่น อะไรอะ สะสม mission อะไรอย่างเงี้ยมันพร้อมเขาพร้อมที่จะพาลงอยู่แล้วใครที่เหลือรอบนะฮะเราก็มาประกาศนะครับ ซึ่งถ้าเราเป็นคนสร้างเองอะด่านยามเนี่ยอย่างเช่น ของผมเปิดหมดแล้ว เนี่ยมันจะเป็นล็อกใช่ไหมสมมุติถ้าใครมาเล่นใหม่ๆตอนฟังก์ชันยังไม่เปิดมันจะล็อกนะครับมันจะล็อกอยู่นะครับผมโอเคก็ให้เราอย่างที่ผมบอกให้เราไปหาคนอื่นนะสร้างตีให้ถ้าเวลเราถึงเนี่ยฝึกฝน silver 1เนี่ยโชคชะตา1เนี่ยมันจะกำหนดตรงนี้นะครับถ้าเวลเราถึงอะยังไงเราก็ลงได้นะครับเราเข้าตีไปปุ๊บยังไงเราก็ลงได้ต่อให้มันเขียนว่า ยังไม่สามารถลงได้ เข้าใจใช่ไหม ต่อให้มันจะล็อกอยู่ว่าอีก 3 วันเปิดอีก 4 วันเปิดอย่างเงี้ย เราก็สามารถลงได้ถ้าเราลงกับคนอื่นนะครับ นี่คือเทคนิคการสะสมฮอคลักก่อนนะครับ ซึ่ง สมมุติวันที่ เนี่ยโชคชะตา1จะเปิดเนี่ยอีก 7 วันใช่ไหมถ้าเรา โดยปกติถ้าใครใช้เทคนิคเวลแบบผมที่ผมสอนคลิปก่อนหน้านี้ ใครยังไม่ดูก็ไปดูนะครับ ที่ผมสอนนะครับ ถ้าเราใช้เทคนิคเวลนั้นนะ ซึ่งเราจะเวลโชคชะตา 1 มากกว่าโชคชะตา 1 ก่อน ด่านมันจะเปิดประมาณ อย่างน้อย 6-7 วัน ซึ่งในเวลา 6-7 วันเราก็สะสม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  รอให้ฟังก์ชันเนี่ยเปิดนะครับ คือด่านมันจะเปิดก่อนฟังก์ชันนะครับผม ฟังก์ชันมันจะแบบรอวันเป๊ะๆถึงจะสามารถเปิดได้เนี่ยฟังก์ชันของฮอคักเนี่ยนะครับ แต่ด่านน่ะมันจะล็อกไว้มันจะลงไม่ได้หรอกแต่มันจะล็อกไว้ มันจะเปิดให้เนี่ย ลงแต่บอลนะครับผม silver 1มันจะยังล็อกไว้อยู่ แต่เราก็สามารถลงได้ ซึ่งภายในเวลา 7 วันเนี่ยให้เราตีนะครับลงให้ครบ 2 รอบนะครับ มันก็จะได้ของจากไอ้เนี่ย เนี่ยทั้งหมดเลยนะครับเนี่ย มันก็จะได้หลายๆกล่องนะครับ รวมๆกันได้หลายกล่อง แล้วก็ได้จากการผ่านด่านอีก 2 3 4 กล่อง ได้จากการเก็บกล่องภายใน map อีก ไม่รู้กี่กล่องนะครับ อย่างน้อยๆก็ 3 กล่อง 4 กล่องเลยนะฮะ สีฟ้านี่เราก็เอาไว้ย่อยหรือว่าเอาไว้แบบ เปิดเพื่อหา status ดีๆก็ได้นะครับ นี่นะฮะเป็นเทคนิคง่ายๆเลยนะครับสำหรับ คนที่เล่นใหม่นะครับ เทคนิคสะสมฮอคลักนั่นแหละนะครับ สะสมฮอคลักบัคนะฮะ ก่อนที่ฟังก์ชันจะเปิด ซึ่งมันจะทำให้เราได้เปรียบต่อให้สายฟรีนะครับ เราไม่เติมเงี้ยเราเติมแค่ V4 อย่างที่ผมบอกไปเติมแค่ V4 เพื่อจะหาเลเวลเงี้ย มันก็ไม่ได้เติมอะไรมากมายเยอะแยะนะแต่เราก็สามารถมีฮอคลักหรือว่ามีของก่อนเพื่อนได้นะครับทำให้เราแบบได้เปรียบในช่วงแรกๆนะครับผมได้เปรียบในระดับหนึ่งเลยนะครับฮอคลักสมมุติฟังก์ชันเขาเปิดมาฮอคลักคนอื่นได้แบบสีเหลืองดาว2ดาวอย่างเงี้ยนะโดยทั่วไปนะครับ แต่เราอาจจะแบบ 2-3 ดาวได้เลยอะไรเงี้ย เราจะทำได้เยอะกว่าเพื่อนนั่นแหละนะครับ ตามที่บอกเพราะว่าในระยะเวลา 7 วันเนี่ย มันได้หลายกล่องอะหลายสิบกล่องอะ30-40 กล่องอะฮอคัก40-50 อันอะ30-40 อันอะ มันทำของฮอคักนี่ได้แล้วแถมมันมีโอกาสเปิดได้ฮอคักทองด้วยเข้าใจนะ นี่นะเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆเป็นเกร็ดความรู้นะครับเอาไว้แบบว่าใช้สำหรับผู้เล่นใหม่หรือว่าคนผู้เล่นเก่าที่จะย้ายไปเล่นนะครับเซิร์ฟเวอร์ใหม่เนี่ยคือแบบเซิร์ฟเวอร์เก่าไม่มีคนเลยหรือว่าติดปัญหานั่นนี่ก็จะไปเล่นเซิร์ฟเวอร์ใหม่เนี่ยก็เอาเทคนิคนี้ไปใช้ได้นะครับผมแต่ใครที่เปิดแล้วไอ้นั่นแล้วก็คงทำไม่ได้นะครับ โอเค เอาไว้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวถ้ามีเทคนิคอะไรดีๆ หรือว่ามีทริคอะไรดีๆ มาสอนมาแนะนำผมก็จะเอามาลงให้ชมนะครับสำหรับวันนี้ก็มีกันแค่นี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมใครที่ดูแล้วนำไปใช้และได้ผลจริง หรือทำได้จริงก็เม้นบอกกันด้วยนะครับเป็นชื่อตัวละครกันไว้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน ไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับบ๊ายบาย